ดี
ครับยินดีด้วยครับกับชัยชนะครั้งนี้ของกัปปิตันครับเป็นไงบ้างครับหลังเกมครับกัปปิตันครับ
ก็รู้สึก ดีใจครับ แต่ก็ผิดหวัง ในการฟอร์มฟอร์มการชกครับ ก็มันออกมาไม่ไม่เหมือนที่คิดไว้ครับ มันออกมาไม่ไม่สนุก ครับ
ที่บอกว่าผิดหวังนี่หมายถึงว่าเราไปผิดพลาดตรงที่แบบวางแผนผิดหรือว่ายังไงครับ
มันรู้สึก มันรู้สึกชกมันไม่ตื่นเต้นไม่สนุก เหมือนแบบแฟนมวยที่ติดตามรอเชียร์ครับ
อืม
รู้สึกว่าชกต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยครับ
หลังจากเกมรอบชิง
งั้นที่เราคิดไว้ว่าเกมที่สนุกอะที่เราวางแผนไว้คืออะไรครับ
มันต้องแลกกันสนุกดูเดือดมีมันมีนับมีน็อกประมาณนี้ครับที่ที่คิดที่คิดเอาไว้ครับ แต่รูปแบบการเกมมันออกมามันมันไม่เหมือนแบบที่คิดมันดูจืดจืดชืดๆไปนิดนึงก็พอสมควรนะ
เกี่ยวกับที่เรากดดันด้วยป่ะครับ เพราะว่าเป็นนัดชิง
ก็ ก็ก็กดดันพอสมควรครับ ก็แล้วก็ยกแรกเราคะแนนตามด้วยครับ ยกสองมันก็เลยแบบรู้สึกกดดันอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเขาก็มีศอกที่น่ากลัวรอดักจังหวะเราอยู่แล้ว คือถ้าเราต่อยพลาดไปสักนิดนึงก็อาจจะโดนเขาสวนกลับ อาจจะหล่นเนี่ยครับ
ยกแรกคะแนน
คะแนนตามครับแพ้เขาเก้า
รู้สึกหนักใจไหม
ก็ก็ก็รู้สึกหนักใจครับ
ยกที่เหลือ
แล้วก็เราก็แตกสองแผลด้วยยกแรก
แล้วเสี่ยโบ๊ทแก้เกมไงบ้าง
ก็ให้พยายามเดินเตะแล้วก็พยายามมีหมัดเยอะๆต่อยขู่เอาไว้เงี้ย สองเราก็เริ่มมาขยับต่อยหมัดเยอะขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ได้ผลอย่างอย่างที่เสียแก้เกมให้มา
ถามถามย้อนไปถึงยกแรกตอนที่คะแนนมัน มันมันเราเป็นรองนะครับคือตอนนั้นเราเราคิดยังไงครับ
ก็รู้สึกเครียดหนักใจพอสมควรครับทั้งเราแตกด้วยอย่างเงี้ย เราเราก็
ภาพเพชรธงชัยขึ้นมาเลย
เนี่ยประมาณนั้นครับกลัว
เรียกกูเสียวชิบหาย
กลัวมันเลยโค้งไปประมาณนั้นครับ ถ้าแตกแล้วก็หลุดหลุดโค้งเลยครับ
เคยความเคยความกังวลคงมีแต่ความมั่นใจที่คิดว่าจะกลับมา
กังวลครับ ก็ ก็ยังมั่นใจอยู่ครับ
มีไหม
ก็เราคิดว่าเขาแพ้หมัดครับก็โดนเขาโดนหมัดแล้วก็เขาก็เริ่มมีอาการครับคิดว่าเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็เดินต่อยคิดว่ามันเราต้องกลับมาได้ครับ
เราจำพอจำได้ว่าเตะเบิ้ลสี่ดอกเนี่ยประมาณกี่ชุด
ประมาณน่าจะสิบชุดได้อยู่นะครับ
วันนี้รวมๆไปแล้วสี่สิบแข้งนะเฉพาะชุดที่เบิ้ลนะนะ
ประมาณ
วัน Happy Meal เลย
เสนาไม่เคยถอดมงคลใครมาเป็นสิบสิบปี ทำไมวันนี้ถึงสามสิบปี
สามสามสิบปีสามสิบปีสามสิบปี
อาจจะไม่ถึงนะสุดท้ายกลางวันเล็กกลางวันเล็กคนสุดท้าย
อ่า
กับกลางวันอ่าที่เลิกมวย
ที่ ที่ที่ที่เลิกมวยอำลาเนี่ย
เลิกมวยกลางวันเล็กอ่าลุมพินีเก่าลุมพินีเก่า
ก็ประมาณ สิบปีที่แล้ว
กว่ากว่า
สิบกว่าปีสิบกว่าปี
ครับ
สิบกว่าปี
แล้ววันนี้ทำไมเสนาขึ้นไปถอดมงคลนะ
ก็ อ่าวันนี้เห็นบอกว่าวัน ถอดไปเลยเฮงเฮงอ่าถอดเลยเฮงเฮงนะอ้าวถอดก็ถอดนะคิดว่าเราก็ดูวงการมวยมานานนะก็รู้ว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ต่างคนต่างมีความมุ่งมั่น
อ๋อ
แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยที่ซ้อมมาเนี่ย กาแลกหมัดเลยนะแลกหมัดเลยพอพอแตกพอเห็นว่าเราโกง พอมันแตกแล้วก็ อดีตก็เคยแพ้ไอ้ไอ้ไอ้ที่
ไม่ต้องใช้
เพชรธงชัย
เพชรธงชัยมาแต่ก็ไปไปไปบวกกับเขาไงใช่ไหมก็เลยต้องบอกว่าให้
ครับ อืม
ให้ดูจังหวะเอาแต่ชี้ชัวแรกแล้วเพราะว่าชี้แรกเพราะเรามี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 ตำหนิแล้วไงตำหนิก็ต้องคอยระวังตัวแล้วก็คอย
อืม
อาศัยลูก ลูกฉับฉวย
ครับ
มากดีกว่าที่จะไปแลกก็เลยเกมออกมาก็เลยเปลี่ยนเพราะแตกยกยกหนึ่ง
อืม
คาถาขลังอย่างนี้สัปดาห์หน้ามาถอดมงคลให้ฤทธิ์เทวดาหรือเปล่าครับ
แล้วต้องมา เพราะสองรัชนะก็ต้องมา
เห็นก่อนเข้าสัมภาษณ์เสี่ยน้าบอกว่า ซี พี ได้
อ่ะจริงๆผมโทรมาแล้วผมมาแล้วถ้าเบอร์ได้แชมเปี้ยนเนี่ยจะให้เป็นพรีเซนเตอร์
โทรคุย
แต่ว่าเป็นโฆษณาอะไรผมผมผมไม่รู้นะเออเขาก็คงจะเขาคิด
อ่า ในเครือของ ซีพี
อ่าอ่าใช่ใช่
นี่เป็นพระเอกเลยนะ
อ่าอืม
หน้าตาไม่น่า
เออ แต่ว่าถ้าเบื่ออาทิตย์หน้าชนะอีกคนนึงก็คงจะคู่
ครับ
นะคงจะเป็นพรีเซนเตอร์คู่อ่า
แล้วพูดถึงอนาคตนะครับของกัปปิตันนะครับก็คือก่อนก่อนที่ชกไฟนี้เนี่ยก็มีข่าวว่าตึงเนี่ยก็อยากจะเลิกมวยมากตรงนี้เนี่ยเสี่ยเนากับเสี่ยโบ๊ทเนี่ยมองอนาคตของกัปปิตันไว้ว่ายังไงบ้างครับ ตัวผมเองก็คงไม่อยากให้เขาเลิกหรอกครับเพราะว่าเขาก็ยังเป็นนักมวยที่มีจุดขาย แล้วก็เป็นนักมวยที่พอ ขึ้นรายการแล้วทุกคนก็อยากดูนะครับเป็นนักมวยที่ ชกแล้วไม่น่าเบื่ออันนี้คือคือถ้าเกิดในมุมของโปรโมเตอร์นะถ้าเป็นมุมมองของหัวหน้าคณะก็แน่นอนมันอยู่ด้วยกันมาแล้วเนี่ยมันมาจากจากวันที่ไม่มีอะไรกันเลย จากวันที่ค่าตัว สองหมื่นแปดพัน มาไฟแรกนะครับ จนถึงวันนี้เนี่ยเป็นทั้งแชมป์โลกอดีตแชมป์โลกวันจนมาถึงเป็นแชมป์โลก RWS เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่เราคิดว่า อนาคตก็ยังไปได้อีกนะครับแล้วก็เป็นอาชีพนักมวยคงจะเป็นอาชีพที่ดีที่สุดแล้วสำหรับเขาอ่ะคงจะทำอย่างอื่นได้ไม่ดีเท่ากับชกมวยแล้วล่ะ นะครับแต่อันนี้ก็ไม่รู้ยังไม่ถามเขาเหมือนกันว่าเขาจะยังไงต่อนะในเส้นทางชีวิตของเขา
งั้นถามเจ้าตัวตอนนี้เลย
ก็ยืนยันยังจะทำหน้าที่ให้
ถ้าวันนี้แพ้ก็น่าจะเลิก ใช่ไหมเออแพ้เลิก
ก็ยังจะทำหน้าที่ให้เป็นนักกีฬาของเพชรยินดีต่อไปครับจะทำให้มันกับผลกับเสี่ยโบ๊ทเสี่ยเนาที่ปลุกปั้นผมมาครับจากเริ่มต้นจากศูนย์จนมาวันนี้จะเป็นนักมวยเงินล้านครับผมก็จะทำหน้าที่ของผม ให้ดีต่อๆไปครับก็จะพัฒนาก็จะเป็นแบบอย่างให้นักมวยรุ่นน้องนักมวยในค่ายครับ
เมื่อกี้นี้กัปตันบอกว่า ยี่สิบสอง ปีที่ คาใจกับเรื่องอะไรครับ อยากให้พูดถึงเพิ่มเติมหน่อย
สิ่งที่ทุกคนมองข้ามกับกับสิ่งที่เรามีอยู่ในตัวเนี่ยครับเรายังทำมันออกมา ไม่เต็มที่เนี่ยครับยังค้างคาใจอยู่เนี่ยแต่วันนี้ยี่สิบสองปีที่ผมทำมาวันนี้ผมหายค้างคาใจแล้วครับผมทำมันสำเร็จผมทำมันอย่างสมบูรณ์แบบใน อาชีพนักมวยของผมนะครับ
เสี่ยโบ๊ทประเมินฟอร์มการชกของกัปปิตันไว้มันจะออกมาแบบนี้ไหมครับเสี่ยโบ๊ทครับที่ตั้งเป้าไว้
ผม มันมันเกิดจากตำหนิแผลแผลแตกนะครับพอแผลแตกเสร็จปุ๊บมันก็ต้องวางเกมกันใหม่ จริงๆเนี่ยถามว่าการฟิตซ้อมไฟต์นี้เนี่ยเป็นไฟต์ที่เขาบอกกับผมเองว่าเป็นไฟต์ที่เขาตั้งแต่อยู่เพชรยินดีมาซ้อมดีที่สุด ก็คือตั้งใจมากแล้วก็ร่างกายดีมากนะครับแต่พอมันจังหวะพลาดไปโดนแผลแตกปั๊บยกสองเนี่ยผมก็เลยบอกว่าให้ ใช้หมัดให้มากขึ้นเพราะยกแรกเนี่ยเขาไปเน้นแลกจังหวะเตะกัน เริ่มจะหมดครับ เริ่มจะหมดครับแต่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่เราก็เลยบอกเอางั้นโอเคงั้นยกนี้แก้เกมใหม่เปลี่ยนเกมใหม่คอยดักจังหวะเพราะเห็นแล้วว่าเขาแพ้ตีนซ้าย ให้เตะซ้ายให้มากขึ้นแต่ไม่ต้องไปเบิ้ลเยอะแล้วไอ้นี่ไปบ้าเบิ้ลเตะสี่ห้าตีนเนี่ยมันมันจังหวะเนี่ยเขารอจังหวะแค่รอจังหวะจับแล้วก็รอเททิ้งอย่างเดียว อันนี้คือเตะใหม่แต่ว่าเตะแบบเบิ้ลแบบเน้นๆปึ้งปึ้งแค่นั้นพอเอาคะแนนพออ่ะก็ปล่อยเป็นเวลาแล้วพอชนะยกยกสามปั๊บยกสี่พอชนะอีกมันก็จบ
แผนที่ทางเสี่ยโบ๊ทว่ามาเมื่อสักครู่ครับมันเป็นแผนที่เสี่ยโบ๊ทเตรียมมาหรือเปล่าครับหรือว่ามันเป็นการ
แก้เกมหน้างานครับแก้เกมหน้างานดูไปแล้วก็แก้เกมไปดูไปแก้เกมไปแล้วว่า
ที่เตรียมมาเนี่ยคือกะต่อยน็อกนะ
เออ อยากจะแบบให้ต่อยกันอย่างเงี้ยอืม
กะว่า คิดว่าจังๆทีเดียวก็ต้องน็อกนะแต่พอมันแตกปั๊บก็ต้องเปลี่ยนแผน
อ่า อืม
ที่เตรียมมานี่คือกะกะบวกหมัดน็อกอะ
อืม
ถ้างั้นพูดถึงแผนที่เราเปลี่ยนเมื่อสักครู่อย่างที่เสี่ยโบ๊ทว่ามา
ครับ
มั่นใจไหมครับ
เออ ผมพอผ่านยกสามถ้ายกสามมาชนะแล้วผมมั่นใจแล้ว
ใช่ใช่ใช่เพราะหนึ่งนะเราดูว่าสภาพ
อืม
ของของของเนื้อเล็กเนี่ยสู้เราไม่ได้แล้ว
และอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งนะ เออ
ร่างกายสู้สู้เราไม่ได้แล้วคือเพราะเหนื่อยต่อเหนื่อยเหนื่อยด้วยกันนะ
จุดเปลี่ยนหนึ่ง จุดเปลี่ยนหนึ่งที่เราเห็นชัดๆเลยเวลาหนึ่งอเล็กโดนเข่าเข่าซ้ายยัดเนี่ยมีอาการให้เห็นเลยว่าโดนแล้วมีอาการ กลายเป็นว่าในเราเนี่ยชัดเจน
ชัดเจนชัดเจน
แต่ว่ามันจะมีพลาดจังหวะที่ไปโดนโดนบิดอ่าโดนคล้องแต่เขาก็ตีได้ไม่ชัดเจนอันนี้อันนี้วันนี้จุดเปลี่ยนของกัปปิตันคือหมัดแล้วก็แข้งซ้ายแล้วก็ยัดเข่าซ้าย
มันล็อกล็อกเขาล็อกเขาล็อก
ในไฟต์นี้ถ้าถามกัปปิตันครับอะไรคือสิ่งที่เรารู้สึกลำบากใจที่สุดครับ
ก็ก็ผลงานเนี่ยครับมัน รู้สึก หมดครับแล้วก็มันมัน ชกไม่ประทับใจเลยแบบมันออก เหมือนมวย no name no name เนี่ยมันไม่เหมือนคู่ที่ชิงแชมป์ครับ
เกม ได้สามล้าน
ประเมินค่าขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับมัน มันผิดหวังในผลงานตัวเองครับมันไม่สนุกมันไม่ตื่นเต้นอย่างที่คิดเอาไว้ กับทุกคนแฟนมวย อาร์ ดับเบิลยู เอส ที่รอติดตามเนี่ยครับมันผลงานผลงานมันออกมาไม่ดีครับ
กัปปิตันเจอกับหนึ่งล้านเล็กไฟนี้ไฟสาม
ไปตามครับ
เป็นไงบ้างไฟนี้เขามีพัฒนาการอะไรที่เพิ่มไหม
เขาก็มาแข็งแรงเขามาแข็งแรงครับแล้วก็เขามี
เขาไม่หมุน
หมัด ใช่ครับเขามาเขามานิ่งมากครับ
เออ
ไฟนี้กับไฟแรกที่เราต่อยกันที่รังสิตเป็นไงบ้าง
โอ้ยไฟนี้เขามาเขาเขามาดีเขามาเก็บอาวุธเราเราดีมากเลยยกแรก
อืม
เกือบเกือบจะหลงทางเขาไปก็ว่าได้เลยครับ
เราเป็นแชมป์ วันก็เป็นมาแล้ว อาร์ ดับเบิลยู เอส ก็เป็นมาแล้วยังอยากเหลือเหลือแชมป์อะไรอีกในโลกนี้ ที่เราอยากจะสัมผัสครับ
ก็ มันยังไม่มีเป้าหมายครับมันอยู่ที่ การชก
จะเป็นแชมป์อยู่ดีป่ะ
กับ มวยรอบที่จะเข้ามาครับว่าจะมีอะไรให้ ท้าทายอีก
ถ้างั้นถ้างั้นคำถามนี้ครับถามสำหรับเสี่ยโบ๊ทกับเสี่ยเนาครับ อยากให้เขาเป็นแชมป์อะไรอีกครับ
คือก่อนที่จะมาต่อย RWS ผมก็กดดันมากนะครับก็อย่างที่เราทราบกันดราม่ามันเยอะมาก แล้วก็เป็นดราม่าที่ที่มันมาเป็นเวลาระยะเวลาหนึ่งปีแล้ว มีแต่คนบอกว่าผมมันเลือกผิดผมเลือกผิดผมมาที่เนี่ยผมไปไม่รอดหรอกผมมาแล้วมันมาตาย วันนี้กัปปิตันคือตัวอย่างที่เห็นชัดเจนเลยว่า เขาได้สามล้าน ผมพานักมวยไปรอด อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนที่ด่าผมมาตลอดปีนึงที่ผ่านมาว่าไอ้คำว่าผมพานักมวยไปตายเนี่ย มันไม่ใช่ความจริง วันนี้สามล้านแล้วอาทิตย์หน้าถ้าเกิดได้ขึ้นล้านได้อีกสามล้านเท่ากับปีนี้ผมได้หกล้านจาก RWS มากกว่าที่ผมเคยทำค่ายมวยตลอดทั้งชีวิตอีก เพราะที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยได้เงินหกล้านจากจากนักมวยนะไม่เคยเลย ในหนึ่งปี นะครับนั่นแหละสิ่งที่ผมผมอยากจะบอกทุกคนว่าเป้าหมายของกัปปิตันก็คือปีหน้าต้องป้องกันแชมป์ RWS ให้ได้ แล้วต้องเป็นแชมป์สมัยที่สองให้ได้ แล้วผมก็เชื่อว่า RWS ในปีหน้าก็คงจะไม่ใช่เงินประมาณสามล้านแล้ว ผมมั่นใจอย่างนั้นนะผมไม่ได้คุยกับผู้บริหารมาก่อนนะ ผมก็กดดัน
บอกก่อนที่เท่าไหร่
ผมก็กดดันเขาเฉยๆกดดันว่าปีหน้าเอาตั้งห้าล้านแล้วกันแชมป์อ่ะเออมันจะได้ตื่นเต้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็คิดว่านั่นคือสิ่งที่เป็นคำตอบสุดท้ายครับว่า เพชรยินดีก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะที่จะร่วมงานกับ RWS แบบจริงจังแล้วก็มั่นใจในการทำงานของเราเนี่ยเราสบายใจมากๆที่ได้อยู่ที่นี่นะครับแล้วเราก็ทำงานแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับจะสร้างรายการมวย RWS ให้ขึ้นมาเป็นรายการมวยอันดับหนึ่งของประเทศให้ได้ นั่นคือสิ่งที่ผมผม ไม่รู้อะไรคนอาจจะด่าผมโม้นะแต่ผมว่าอนาคตมันเป็นไปได้ นะครับผมเชื่อว่าจะเป็นวันนั้นเราจะมาด้วยกันแล้วก็ด้วยผู้บริหารเองด้วยทีมงานโปรโมเตอร์ด้วยทีมงานของหัวหน้าคณะที่มาร่วมงานทุกคนด้วยอะไรก็แล้วแต่นักมวยเอง ศักยภาพก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเราทำมาแค่สองปีนะครับ ปีนี้ปีที่สองเอง ออกตัวก่อนนะผมขออนุญาตออกตัวก่อนผมไม่ใช่เจ้าของรายการ RWS คุณเทียนชัยฮะ ขออนุญาตได้ไหมนิดนึงได้ไหม คนทั้งประเทศเขาคิดว่าผมเป็นเจ้าของรายการ RWS แล้วเวลาแม่งมีดราม่าอะไรก็คือรายการของมึงเองนี่ ไม่ใช่เจ้าของคนเจ้าของเขาอยู่ตรงนู้นนะครับ
ผู้บริหาร
ผู้บริหารนะครับคือคุณเทียนชัยนะครับ
อืมอืม
ไม่ใช่เสี่ยโบ๊ทนะครับผมเสี่ยโบ๊ทเป็นแค่โปรโมเตอร์แล้วเป็นหัวหน้าคณะส่งมวยมาร่วมชกเท่านั้นนะครับแล้วก็เข้าใจให้ตรงกันแล้วกันนะครับ